อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
อัปเดตดีลที่น่าสนใจในโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม นอตติงแฮม ฟอเรสต์เปิดตัวแมตเชลในด่านจากสตาร์บุกมาร่วมทีมด้วยค่าตัว หก ล้านยูโร ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปล่อยอเลโคเลลิสไปร่วมทีมเซบีย่าด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล บอร์นมัธเปิดตัวเอเนสอูนาวกองหน้าจากเคตาเฟ่มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล เบอร์สลีย์คว้าตัวลอเรนซ์อัสซิกอนกองหลังจากแรน แอสตันวิลล่าเปิดตัวโจเกาซี่จากอันเดอร์เลชยูไนเต็ด ไบรตันประกาศคว้าตัวเคลเลอร์วิกเกอร์จากเรดดิ้ง โดยไม่เปิดเผยค่าตัว บียาร์เรอัลเปิดตัวเบอร์ทรานเตาเล่ตัวรุกจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว โอลิมปิกลียงเปิดตัวโอเรลมองกาล่าจากนอตติงแฮมฟอเรสต์มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดตัวเมสันโฮเกตกองหลังจากเอเวอร์ตันมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ไอแซคเฮเดนเปิดตัวกับ คิว พี อาร์ หลังย้ายจากนิวคาสเซิลมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว แมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยโจชวินสัน เอชแบนไปร่วมทีมคาร์ดิฟด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล เบอร์สลีย์คว้าตัวแม็กซิมเอสเดฟ จากมองเปริเยมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการ บอร์นมัธประกาศปล่อยคีเฟอร์มัวไปร่วมทีมอิปสวิชด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล คริสตัลพาเลซเปิดตัวอดัมวอร์ตันจากแบล็กเบิร์นมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ โรม่าเปิดตัวทอมมัสโซมารานีจากเอมโปลีมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว แฟรงก์เฟิร์ตคว้าตัวอูโกเอคิติเก้กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด สามสิบ ล้านยูโร แวร์เดอร์เบรเมนเปิดตัวอีซัคฮันเซนโอไรเอน กองหน้าดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ กายารีเปิดตัวยารีมิน่ากองหลังจากเฟรนติน่ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้น หก เดือน อาร์เซนอลปล่อยชาวซาโก้ไปร่วมทีมสวอนซีด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล บาเยิร์นมิวนิกเปิดตัวไบรอันซาราโกซาจากกรานาดามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว สาม ล้านยูโร นิวคาสเซิลเปิดตัวอัลฟี่แฮร์ริสันจากแมนซิตี้มาร่วมทีมเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก อาร์เซนอลประกาศยกเลิกสัญญาอเล็กซ์ดูนาสันอย่างเป็นทางการ เอซีมิลานปล่อยมาโกเปเยกิโนไปร่วมทีมซาลานิตาน่าด้วยสัญญายืมตัว แอสตันวิลล่าเปิดตัวมอร์แกนโรเจอร์จากเบรสโบมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการค่าตัว แปด ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก เจ็ด ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาว ห้า ปีครึ่ง ท็อตแนมฟอเรสต์เปิดตัวโรดิโก ริเบโรกองหน้าดาวรุ่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมพร้อมออปชั่นซื้อขาด สิบ ล้านปอนด์ สุกาดประกาศคว้าตัวเมดดาฮูด จากไบรตันมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด สิบ ล้านยูโร กรานาดายืมตัวปาคุนโดเปยิสตี้ตัวรุกจากแมนยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว บาเยิร์นคว้าตัวโจนาคูซี่อาเซเล่ตัวรุกจาก เอ ไอ เค มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการค่าตัว หกจุดห้า ล้านยูโร เจนัวเปิดตัววิตินยาจากโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบห้า ล้านยูโร นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดตัวโจวานี่เรน่าตัวรุกจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว วูฟแฮมป์ตันคว้าตัวโนฮาเลมิน่าจากแปแชร์ด้วยสัญญายืมตัว ยูเวนตุสเปิดตัวคาร์ลอสอัลคาราสตัวรุกจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด สี่สิบเก้า ล้านยูโร เจนัวคว้าตัวลัสลานมาลิสนอฟกี้จากโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านยูโร โอลิมปิกมาร์เซย์เปิดตัวกาเบรียลปาลิสตากองหลังจากบาเลนเซียมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว อัลชาบับเปิดตัวอิวาราคิติตกองกลางจากเซบีย่ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวอย่างเป็นทางการ เซาท์แฮมป์ตันคว้าตัวดาวิดบรูคปีกจากบอร์นมัธไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล บาเลนเซียเปิดตัวปีเตอร์เปเรดิโกจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว นอตติงแฮมฟอเรสต์ปล่อยตัวสกอตต์แมคเคนนาไปร่วมทีมโคเปนเฮเกนด้วยสัญญายืมตัว โบโลญญาเปิดตัวซานดิโอโกคาสโตจากเวเลสซาฟิลมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโรเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด ลูตันทาวน์เปิดตัวไดอิคิฮาชิโอกะแบ็กชาวญี่ปุ่นจากแซงทูดองมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการค่าตัว สอง ล้านปอนด์ โรม่าเปิดตัวอังเคริโนแบ็กซ้ายจากแอร์เบไลซิกมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว คริสตัลพาเลซเปิดตัวดานิเอลมูยอสแบ็กจากเก้งมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัว แปดจุดห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด